สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำการกรอกข้อมูลพื้นฐานของนิสิตกันนะคะ เมื่อนิสิตล็อกอินเข้ามาในระบบแล้ว เมนูแรกที่จะเข้ามาใช้งานคือเมนู Your Profile ค่ะ ซึ่งในเมนูนี้นะคะก็จะมีแท็บย่อยอยู่ สอง เมนูก็คือแท็บ Basic Information และแท็บ Contact Information ค่ะ ในส่วนของแท็บ Basic Information จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของนิสิต ซึ่งขอให้นิสิตตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ส่วนแท็บ Contact Information แท็บนี้ขอให้ตรวจสอบอีเมลหลักว่าถูกต้องหรือไม่ค่ะ ถ้าหากไม่ถูกต้องขอให้แจ้งกับทางบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ และถ้านิสิตมีอีเมลอื่น ๆ ที่ต้องการเพิ่ม ก็ขอให้กรอกแล้วก็คลิก Add ได้เลยค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรนะคะ ซึ่งในส่วนนี้สำคัญมากค่ะ ถ้านิสิตไม่กรอกเบอร์โทรของนิสิตแล้ว ก็จะไม่สามารถกดส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนิสิตจะต้องทำการกรอกข้อมูลเบอร์โทรตรงนี้ให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นชื่อและอีเมลของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการอนุมัติในขั้นตอนต่างๆ ให้กับนิสิตค่ะ ในส่วนนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ และเมื่อกรอกข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตคลิก Save ค่ะ เมื่อมีป๊อปอัพขึ้นมาให้คลิกที่โอเคค่ะ เพียงเท่านี้การกรอกข้อมูลพื้นฐานของนิสิตก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ